สาม ตายแล้วทำไมไม่สูญครับผม ไม่สูญอะไร ตราบใดที่อวิชชาทำหน้าที่อยู่ อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปแม้พระเดชพระคุณทราบทุกรูป จนถึงสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานกรรมภพชาติ มันสืบต่อกันเรื่อยครับ มันเป็นอนัตตาเฉพาะของเดิม แล้วก็ก่อนจะตายสืบทอด ก็ผมเรียนท่านแล้วนี่ครับ ว่าจิตดวงเดิมตกศูนย์ ปรุงเป็นจิตดวงใหม่ตั้งอยู่กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายใหม่เป็นทุกขติหรือสุคติก็ไปตามกรรม ตรงนี้กระผมกราบเรียนพระเดชพระคุณ อันตราย อันตรายของสัตว์โลก ที่ ถ้าเรา เกิดปัญญาอันนี้ ปัญญานี้ ก็คือปัญญาเห็นแจ้งในภัยในวัฏฏะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไงจิตเตสังกลิเถทุกติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุกติเป็นที่หวัง จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้วสุคติเป็นที่หวัง ไอ้เศร้าหมองไม่เศร้าหมองนี่มันเป็นไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้ จะเศร้าหมองหรือผ่องใสด้วย บาปอกุศล มีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นเหตุนำเหตุหนุน หรือด้วยบุญกุศลมีทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเป็นต้น เป็นเหตุนำเหตุหนุน กรรมที่เกิดแต่ บาปอกุศลหรือบุญกุศลดังกล่าว มันถูกประทับไว้ในจิตสันดาน เรารู้กันเพียงเท่านี้ แต่เมื่อเข้าวิชานี้ ปฏิบัติอย่างนี้เราจะเข้าไปรู้เห็น ว่า สภาวะความปรุงแต่งด้วยบุญหรือบาป มันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ตามสายปฏิจจสุบาทธรรม เป็นปัจจุบันธรรม ภพชาติเปลี่ยนแปลงตาม เหตุปัจจัยเป็นปัจจุบันธรรม ตราบใดที่อวิชชายังทำหน้าที่อยู่ไม่ว่าจะไปสุคติหรือทุคติ มันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ มันประทับไว้ ในขณะที่ว่าจิตตกศูนย์นั่น ปรุงเป็นจิตดวงใหม่ จิตดวงใหม่ตั้งอยู่กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายใหม่นั้น อยู่ในท่ามกลาง กำเนิดธาตุธรรมเดิมเป็นที่ตั้งของ ขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทธรรมสิบสองเป็นธาตุละเอียดซ้อนกันอยู่ณภายในและก็ทำหน้าที่เป็นปัจจุบันธรรมคือเมื่อ เป็นสุคติเพราะกรรมดี แต่อวิชชายังไม่สิ้น ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายก็ปรุงแต่ง เป็นสัตว์โลกนั้น ในภพภูมินั้น ถ้าในระดับมนุษยธรรมก็ ภพภูมิของมนุษย์กายมนุษย์ละเอียดพร้อมด้วยเวทนาเป็นสุขเวทนากายมนุษย์ละเอียดก็ผ่องใสจิตในจิตก็ผ่องใสธรรมในธรรมก็ด้วย บุญกุศลและ ผ่องใส นั่นจิตในจิต นะครับ ไปจนถึงที่สุดคือภพชาติเป็นสุคติภพกายมนุษย์ละเอียดผ่องใสจึงปรากฏ ต้องกราบขออภัยตรงนี้ไว้อย่าไปเข้าใจผิดว่าเอ๊ะผมยังไม่เห็นแปลว่าผมยังไม่สุคติใช่ไหม Yes or no บางที อวิชชายังหนาแน่น กายสุคติ ก็ยังไม่ทำหน้าที่ นี่อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง จิตใจเบาจากอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานแต่จิตยังไม่รวมนิ่งกลางกำเนิดธาตุธรรมเดิมเป็นที่ตั้งแห่งขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปด เพราะฉะนั้นทิพจักษุยังไม่เกิดเลยไม่ได้เห็น กายในกายผ่องใสแต่ไม่ได้เห็น แต่คนที่ปฏิบัติถึงธรรมกายเห็นได้ นี่แหละครับ คุณของ ธรรมกาย แต่ถ้าตัวเองแล้วมันเห็นตัวเองนั่นแหละ มันเห็นตัวเอง กายก็ผ่องใสเวทนาก็เป็นสุขเวทนาจิตก็ผ่องใส ธรรมในธรรมก็ผ่องใสเป็นสุคติภพ นี่ด้วยกรรมดีมีทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเป็นต้น นี่เป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้ากรรมไม่ดี มันก็ตรงกันข้ามเป็นทุกขติภพ ดับเกิดดับเกิดเพราะฉะนั้น จิตใจที่เรียกว่านามกายเขาเรียกถูกนะครับทั้งนามธรรมและกายในกายนั่นแหละมันอยู่ด้วยกัน แต่ผู้ที่ไม่ปฏิบัติได้เห็นเนี่ยจะเรียกว่านามกายคือจิต จะบอกกันแค่นี้ แต่จริงๆนั่นจิตและกายละเอียดนั่นแหละ เป็นจิต ที่ เศร้าหมองด้วยเหตุปัจจัยคือกิเลสตัณหา พลอยให้ภพชาติเป็นทุกขติภพ กายในกายก็เศร้าหมอง เวทนาในเวทนาก็เป็นทุกขเวทนาจิตในจิตก็ เศร้าหมองธรรมในธรรมก็เป็นทุกขติเศร้าหมอง กายมนุษย์ละเอียดก็ซ่อมซ่อ และไม่เห็นตัวเอง แต่คนปฏิบัติถึงธรรมกายเห็นได้ ว่าคนนี้เป็นอย่างนี้ นะครับ ข้อนี้ผมยกตัวอย่างให้ดู ผมมีเพื่อนร่วมงานคนแกชื่อธรรมานุภาพ คนนี้เป็นคนสงขลาทำงานอยู่ เอ ยู เอ อยู่มาวันหนึ่งแกเป็นคริสต์นะครับ พ่อแกเป็นพุทธ แม่แกเป็นคริสต์ ญาติบางคนเป็นมุสลิมโอ้โห สามคนเลยสามฝ่ายเลย แต่แกมาทำงานอยู่ เอ ยู เอ แกชอบพยากรณ์ ลอตเตอรี่ ชอบผูกเลข แล้วก็พยากรณ์ถูกบ้างผิดบ้าง อยู่มาวันหนึ่งแกอยากจะ ดูลอตเตอรี่ให้เก่งๆแกก็เลยขอติด ผมเนี่ยไปเรียนในสำนักวัดปากน้ำพอแกไปนั่งภาวนาด้วยบุญเก่านะครับแกเห็นดวงใสแจ่มเลย เท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์กลับมา บอกแม้คุณเสริมชัยผมเห็น ใสสว่างเลยเอางั้นต่อธรรมะให้ ต่อธรรมะให้ถึงธรรมกาย ถึงธรรมกายและต่อจากนั้น แกก็ยังคงพยากรณ์หวยอยู่ แต่แกไม่ซื้อเองแต่ก่อนพยากรณ์ด้วยซื้อด้วยทีนี้ไม่ซื้อ เพราะถูกห้ามว่าอย่าเล่นการพนันแกก็เชื่อฟัง แต่แกพยากรณ์เนี่ยเจ็ดครั้ง ถูกหมด และเวลาแกพยากรณ์แกก็บอกคนที่ เอ ยู เอ นะบอกเบอร์นี้ออก แล้วก็ แกก็มีนิสัย ติดจะ เชิง ตลกตลกชอบแย่คนอื่นแกไปไอ้สำนักที่พยากรณ์ต่างๆแต่แถวปากน้ำแต่แถวอะไร พวกเจ้าแม่เจ้าพ่อ แกไปแกบอกว่าแกไม่กล้านั่งเข้าไปลึกนะแกนั่งใกล้ๆหัวกระได หรือไอ้ตรงทางลงอ่ะ บอกถามทำไมบอกจะโดนเตะจะได้วิ่งหนีทัน อืมแกบอกว่าไปถึงก็ไอ้พวกนั้นก็พยากรณ์ไปอย่างโน้นอย่างนี้ และแกอาการแกเหมือนผู้หญิงนิดๆแกบอกไม่ใช่ จะออกเลขนี้แกพูดและแกรีบลงลงเรือนหนีไปเลยแกทำไปอย่างเงี้ยสำนักแล้วสำนักเล่า ตอนหลังๆแกไม่กล้าไปจะโดนเขาเตะเอาแต่ว่าเจ็ดครั้ง แกถูกหมดเลยคน เอ ยู เอ ถูก ถูกหวยกันตรึมเลย อยู่มาวันหนึ่งแกนั่งทำงานอยู่ที่เคาน์เตอร์ หน้า เอ ยู เอ นะสถานสอนภาษา เคาน์เตอร์รับเงินรับทองรับสมัคร แกบอกแกนั่งนั่งไปเอ๊ะทำไมนะ มันมีตัวสูงสูงดำดำนะยืนอยู่ข้างหลัง เอ๊ะดูไปว่ามันเปรตนะ โอ้มันสูงใหญ่เลยนะ แกก็ เหลือบเหลือบมองดูเอ้ามันหน้าเรานี่ฟังให้ดีนะฮะหน้าเรานี่ โอ้โหตกใจเลยครับ พอเที่ยงแบบรีบ ไม่ทางทานข้าวแล้วรีบมาหากระผมที่ยูซิส บอกคุณเสริมชัยผมแย่แล้วทำไมเปรตเดินตามมาด้วย แล้วหน้ามันหน้าผมนะ นี่นะครับ ผมก็เลยบอกว่า เธอไปละเมิดบอกหวยอีกใช่ไหม บอกว่าใช่ครับแต่ผมไม่ได้ซื้อเองนะบอกอย่างนั้นก็ไม่ได้บอกหวยก็ไม่ได้ มันช่วยคนอื่นเนี่ยติดการพนันเนี่ย อบายมุข ตายแล้วไปเป็นเปรต แต่กายในกายนั้นเป็นทุกขติภพเป็นกายเปรต เปลี่ยนแปลงตามสายปฏิจจสุบาทธรรมนะครับ อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารเกิดกิเลสตัณหาอุปาทานภพชาติเกิดทันทีครับ หน้าแกที่เคยผ่องใสก็มัวหมอง ธรรมกายก็ดับ เหลือดวงธรรมริบรีนะทิพจักษุยังพอทำหน้าที่ให้แกเห็นหน้าตัวเองว่าเป็นเปรต และผมจึงต้องต่อธรรมะให้ให้ขอขมาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และครูบาอาจารย์แล้วแกก็ทำแล้วก็กลับคืนสู่เป็นธรรมกาย เพราะฉะนั้นตรงนี้กราบเรียนให้ทราบ ว่า เมื่อดำเนินตาม ที่ปฏิบัตินี้แล้วเข้าถึงกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมรู้เห็นเองเลยครับ กายในกายผ่องใสหรือมัวหมอง เป็นทุกขติสุคติหรือทุกขติ เวทนาในเวทนาเป็นทุกขเวทนาหรือสุขเวทนา จิตในจิตมัวหมองหรือผ่องใส ธรรมในธรรมมัวหมองหรือผ่องใสและเป็นสุคติหรือทุกขติ ตามสายปฏิจจสุบาทธรรม เป็นปัจจุบันธรรม นี่แหละครับที่กับผมกราบเรียนว่าคุณค่าแล้วผู้ที่ถาม ตายแล้วทำไมไม่สูญมันมีการสืบต่อ แม้แต่ณภายในเขาเรียกภพเป็น ดับแล้วก็เกิดดับแล้วก็เกิดเป็นไปตามเหตุปัจจัย นี่แหละครับที่มีสติพิจารณาเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมเป็นทั้งณภายนอกส่วนหยาบนี่และณภายในละเอียดไปสุดละเอียด มันได้รู้เห็นเลยนะครับ พร้อมกันเลยอย่าสงสัยเลยเมื่อกี้มีคำถามเดี๋ยวจะมีคำถามต่อไป ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวจิตในจิตไม่เห็นพูดเวทนาในเวทนาไม่เห็นพูดเดี๋ยวพูดครับ ปฏิบัติไปเถอะใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปคิดมากคิดมากแล้วเดี๋ยวมันจิตมันไม่รวม แต่ความที่ มันไม่สูญ เพราะมีการสืบต่อ ก็จิตดับแล้วก็เกิดดับแล้วก็เกิดแล้วประทับอยู่อีกด้วยนะครับ โลภะเกิดราคะเกิดโทสะเกิดโมหะเกิดหรือบุญกุศลเกิด นามกายนะเปลี่ยนเป็นร้อยเป็นพันดวง กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมเปลี่ยนแปลงเป็นร้อยเป็นพันดวง ในคัมภีร์ ธรรมบทก็บอกไว้ นี่แหละครับเพราะมีการสืบต่อ ทีนี้เวลาจะก่อนจะตายเนี่ยที่นี่จะเล่าให้ฟัง ก่อนจะตาย จิตมันมีบันทึกไว้แล้ว เหมือนกับเทปเนี่ย ไอ้ที่ผ่องใสก็มีมัวหมองก็มี ไม่รู้จักเท่าไหร่ทุกขณะจิตนะครับ ทีนี้ ก่อนตายจิตมันตกศูนย์ ไอ้ภาพต่างๆเนี่ย ทั้งรูปธรรมและนามธรรมที่เป็นนิมิต กรรมนิมิตอารมณ์หนึ่ง ที่เคยทำดีไว้ก็ตามทำชั่วไว้ก็ตาม ด้วยเจตนาดีก็ตามเจตนาชั่วก็ตาม มันจะปรากฏให้เห็น สอง คตินิมิตอารมณ์แบบเดียวกัน ว่าจะไปเกิดที่ไหน บางคน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามาก ไปอเวจีอย่างนี้หรือไปนรกที่ไฟไหม้ไฟมันก็ไหม้วับวับวับณภายในเห็นเชียว คนเราถึงโคม่ามันพูดก็ไม่ได้ตาก็เหลือบกลับ กำลังจะตาย มันไม่มี อะไรที่มาเป็นเครื่องบังคับว่าฉันจะไปตรงนั้นตรงนี้ได้มันไม่มีอำนาจของกรรมตรงนี้แหละครับมันแรงนี่แหละเรียกว่าแรงกรรม ใครช่วยใครไม่ได้ กรรมของตัวเองที่ทำน่ะ ทำไว้น่ะประมาทประมาทกันไปเถอะ ของดีไม่ทำน่ะประมาทไปเถอะ ไอ้ก่อนจะตายนั่นจะรู้สึก เป็นยังไงมันช่วยไม่ได้ไม่มีใครช่วยได้ แรงกรรมไอ้จิตดวงสุดท้ายมันเห็นด้วยเลย ดับแล้วก็เกิดดับเกิดเดี๋ยวก็เปลี่ยนเห็นคตินิมิตอารมณ์เดี๋ยวก็เห็นกรรมนิมิตอารมณ์ ถ้าใครทำไม่ดีมากเจตนาไม่ดีมากผิดศีลผิดธรรมมากๆมันก็ปรากฏให้เห็นมากๆสิครับ ปรากฏเห็นแล้วเป็นยังไงครับพระเดชพระคุณ มันรู้แล้วนี่จะตายเนี่ยมันไม่มีที่พึ่ง พอแต่ทำไม่ดีไม่ดีจิตเศร้าหมองหรือผ่องใสครับ เศร้าหมองครับ พอเศร้าหมองก็เข้าล็อกเลยไอ้จิตดวงสุดท้ายน่ะ ก่อนจะดับน่ะ มันถ่ายทอดกรรมลงไปตกศูนย์ปรุงเป็นจิตดวงใหม่ สี่เหล่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ทันทีตามสายปฏิจจสุบาทธรรม นี่เปรียบว่าเปลี่ยนภพภูมิ ข้ามภพข้ามชาติทันทีนะครับ ไม่ใช่ว่าวิญญาณไปร่อนเร่ไอ้นั่นอีกประเภทหนึ่ง ธรรมดาแล้วทันทีเลยนะครับดับแล้วก็เกิดเลย เปรตสัตว์นรกอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉานตามกรรม ทันที สัตว์เดรัจฉานก็อย่างเลนก็ไปเกิดในไข่นกก็ไปเกิดในไข่ ใช่ไหม สัตว์เลื้อยคลานก็ไปเกิดในไข่บางตัวก็ไปเกิดเป็นตัวเลย ในมดลูก เนี่ย สุนัขวัวควายช้างม้าหมูหมากาไก่ <laughs> นั่นแหละครับ ทันทีเลย ครับ ดับแล้วก็ปรุงเป็นจิตดวงใหม่กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายใหม่ไปไหนไปทุกขติเป็นอะไรเป็นเลย ถ้าเป็นเปรตก็โตเลย มันเตรียมจะเป็นให้เห็นตั้งแต่ต้นแล้ว ดังนี้เป็นต้นถ้าดีก็ไปดีถ้าดีนี่มีในคัมภีร์นะครับราชรถมาจากสวรรค์หกชั้นเลย มีหกหก ราชรถเลยเรียกนะ นั่น ผู้บรรลุสกทาคามีมีอยู่ในคัมภีร์ครับ นอนหลับไปก็มองเห็นเลยโอ้ยราชรถมาหกคัน ร้องเรียกเลยบอกเอามานี่มาอยู่ที่เรานี่ แล้วก็เหมือนกับนอนหลับแล้วก็ตื่น เหมือนกับทำลายหม้อดินแล้วมาเกิดเป็นอยู่ในหม้อทองอะไรประมาณนั้น ทีนี้คนด้วยอำนาจของแรงกรรม กรรมดีทำไว้ระดับไหนล่ะ ระดับชั้น จตุมหาราชิกาหรือจตุมหาราชาก็เกิดในชั้น นี้หรือชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาดุสิตนิมมานรดีปรินิมิตวสวัสดีก็ขึ้นไปตาม บุญของตนเอง มันจะรักเลยไอ้รถคันไหนคันไหนมันก็พอนึกรักปุ๊บก็ นึกว่าจะไปคันนี้แหละ จิตตกศูนย์ ปรุงเป็นจิตดวงใหม่ไปเกิดที่นั่นเลยโตเลย นี่แหละครับแล้วมันเลยไม่ตายสักที ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ไม่ตายคือมันไม่เด็ดขาดสักที จนกว่าอวิชชาจะสิ้นเมื่อไหร่ นั้นนั่นแหละครับ จึงไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีก นะครับ อันนี้โปรดเข้าใจ มันมีขั้นตอนอย่างนี้ก็ผมจึงต้องพูดมากนะครับ สมัยพุทธกาลทำไม จึงสำเร็จอรหันต์ง่ายดายเพราะอะไรเกี่ยวกับบุญกรรมหรือการกระทำ หรือทำกรรมดีไว้ก่อนแล้วโอ้ย อันนี้ไม่ต้องสงสัยหรอกครับ ถ้าใครเกิดมาด้วยบุญบารมีสั่งสมมาดีแล้วในภพชาติใด ก็ บรรลุมรรคผลในชาตินั้นกระผมถึงกล่าวเรื่องบุญบารมียังไงล่ะครับ แต่สำหรับผู้ที่ มีบุญบารมีมากๆแล้วก็จะได้มาเกิดเป็นพระอรหันตสาวกในระดับไหนระดับไหนที่จะมาช่วยพระพุทธเจ้า ด้วยบุญบารมีนั้นก็มา เช่นสาวกบารมีญาณก็ มันก็จะมาตามนั้นครับอันนี้ไม่ต้องไปถามแล้วครับธรรมดาธรรมดา นะครับแล้ว อย่างพวกเราเราเนี่ย บางทีนั่งอยู่นี่บางคนอาจจะเป็นพระมหาโพธิสัตว์ก็ได้นะครับ จะรู้ตัวเองหรือยังไม่รู้ตัวเองก็มี เป็นปกติสาวกก็มี อธิษฐานอยากจะเป็นอสีติมหาสาวกก็มีพุทธอุปถากพุทธบิดามารดาพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสัพพัญญูพุทธเจ้าก็มี อธิษฐานไว้แต่ทำไมมันไม่เกิดตรงนั้นล่ะ โอ้มันทำดีทำชั่วมาบางทีไปอยู่ในนรกมาน่ะ เป็นพระใช่ว่าจะพ้นนรกนะครับ ใช่ว่าจะพ้นนรกนะครับ ถ้า ทำผิดศีลผิดธรรม นะครับ ก็ผมกราบเรียนว่าแม้แต่ฉันภัตตาหารไม่ได้พิจารณา ตายแล้วไปเกิดเป็นยักษ์เป็นกุมพัน หรือไม่ก็ไปเป็นงูเหลือม หรือไม่ก็ไปเป็นเปรต พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าให้พิจารณานะนี่ข้อนิดเดียวที่เรามองข้าม อย่างอื่นไม่ต้องพูด นะครับ สมัยปัจจุบันน่ะธรรมข้อนั้นพระองค์ไม่ประทานมาหรือจึงไม่มีคุณธรรมและไม่มีพระอรหันต์ถ้ามีพระอรหันต์จะสังเกตตรงไหนของพระอรหันต์องค์นั้น คุณถึงพระอรหันต์เมื่อไหร่คุณจะรู้จักอรหันต์เมื่อนั้นไม่ต้องถามหรอก นะครับแต่ยังไม่ถึงอยู่เฉยๆทำไปเถอะ มันจะรู้กันเองว่าใครระดับไหน นะครับอย่าไปกังวล เรามีหน้าที่ทำดีอย่างเดียว เท่านั้นแหละอย่าไปกังวลเลยครับ วันนี้ก็เต็มอัตราแล้วนะครับ ผมว่าคนฟังคงเหนื่อยเต็มทีคนพูดก็ไม่เป็นไรหรอกครับหน้ามืดตาลายไปธรรมดา ครับขอบคุณนะครับ